สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพลอยกำลังจะเดินทางไปที่ Aura Soul Clinic ค่ะ คือช่วงนี้เนี่ยพลอยกังวลมากๆเลยนะคะ
กับปัญหาแบบว่ากรอบหน้าใหญ่แล้วก็แบบกรามชัด
ไปที่ Aura Soul Clinic ดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆพลอยก็อยู่ที่ Aura Soul Clinic แล้วค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยพลอยก็จะมาโบท็อกซ์กรามค่ะ กับคุณหมอเหมยลี่นั่นเองพลอยเนี่ยอยากจะบอกว่าคุณหมอที่นี่เนี่ยเขาเก่งมากๆเลยนะคะ
เพราะพลอยเนี่ยมาหาคุณหมอหลายครั้งแล้ว แล้วก็คุณหมอเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาใบหน้าของพลอยได้อย่างตรงจุดเลยล่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอกันเลยเนาะ ไปกันเลย
หลังจากฉีดโบท็อกซ์กรามไปเนี่ยก็คือให้เคี้ยวหมากฝรั่งนะคะ หรือว่ากัดฟันกัดปล่อยกัดปล่อยประมาณ สอง ชั่วโมง เพื่อให้ตัวยาโบท็อกซ์กระจายไปทั่วกล้ามเนื้อนะคะ เห็นผลอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากๆเลยค่ะ ใครเนี่ยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโครงหน้าหรือว่าอยากจะปรับสีผิว แวะมาทำได้ที่ Aura Soul Clinic เลยนะคะ วันนี้เนี่ยพลอยกับคุณหมอเหมยลี่ต้องขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย